สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาสอนการปั๊มผู้ติดตามของ ไอ จี ครับหรือว่า Instagram นะนะ
Moving when we move to six fourteen.
ก็ใครที่อยากจะเพิ่มความน่าเชื่อถือให้ Account แบบนี้นะมีผู้ติดตามมีผู้ติดตามเยอะๆแบบนี้เนาะ ก็สามารถทำตามได้ครับก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับนะก็เลยแล้วก็มาที่โปรไฟล์ครับ ไอ จี ของเราเนาะแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับนะ ตรงนี้ก็จะเป็นผู้ติดตามของเราทั้งหมดนะครับแล้วก็อย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะก่อนปั๊มก่อนใช้งานทุกครั้งเนาะถ้าไม่เปิดเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นครับหรือว่าออเดอร์อยากจะโดนยกเลิกเนาะ อ่ะก็เดินแล้วก็มาที่เว็บไซต์แล้วก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยครับส่วนนี้ก็
Someone moved to six forty-four.
จะมีอ่า ฟังก์ชันใช้งานต่างๆแล้วก็หมวดหมู่ก็สามารถเลือกใช้งานกันได้มีทั้ง Facebook ครับ YouTube TikTok Instagram เนาะ ตัวนี้ก็มีให้เลือกครบนะครับผมก็จะเลือกเป็นตัวของ Instagram บริการแนะนำตัวเว็บไซต์
Meets her left.
เค เอ็ม นะครับนะตรงนี้เนาะ แล้วก็ใส่ลิงก์ของเราครับที่เราคัดลอกมานะครับนะแล้วก็ปริมาณขั้นต่ำนะ ครับปั๊มอยู่ที่ห้าสิบนะสูงสุดอยู่ที่ห้าแสนครับแล้วก็ปั๊มไปประมาณสองร้อยแล้วกันเนาะ
Wrong join.
ตัวนี้ครับประกันอยู่ที่เก้าบาทนะครับนะแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้ระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณเรียบร้อยแล้วนะโอเคครับลืมบอกขออภัยเนาะตัวนี้บริการครับไม่ได้มีผู้ติดตามอย่างเดียวนะก็เลือกได้ว่าจะผู้ติดตามครับหรือว่าจะการปั้มไลค์ปั้มถูกใจก็มีเนาะปั๊มแชร์ปั๊มคอมเมนต์นะครับก็สามารถปั๊มได้หมดเลยเนาะ อ่าไปดูผู้ติดตามคนเดิมครับตอนนี้ผู้ติดตามคนเดิมเรามีประมาณ สี่พัน ครับ แล้วก็หกสิบคนเนาะนี่ก็รอระบบทำการให้เราสักครู่นะประมาณ สี่ถึงห้า ทีเนี่ยระบบจะทำการปั๊มให้เราอัตโนมัติได้เลยครับเนาะ มาสอนการเติมเงินครับใครที่ไม่มียอดเงินตรงนี้ในการใช้งานนะกดคำว่าการเติมเงินครับ ตรงนี้การเติมเงินก็จะมีอยู่สี่ช่องทางหลักๆนะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code ธนาคารครับแล้วก็ True Money Wallet นะ Alpha Wallet นะครับ แล้วก็ช่องทางสุดท้ายนะใครที่ไม่มีบัญชีประเทศไทยก็สามารถเติมเงินค่าผ่าน ยู เอส ดอลลาร์ครับเพื่อแปลงเป็นเงินไทยได้เลยเนาะ ตรงนี้การแนะนำเพื่อนก็มีครับใครที่อยากจะปั้มไลค์ฟรีถามว่าปั้มไลค์ฟรียังไงนะก็มาดูที่ตรงนี้ครับ การแนะนำเพื่อนเนาะตรงนี้แล้วก็สามารถเอาลิงก์ตรงนี้ไปแนะนำเพื่อนนะเมื่อเพื่อนสมัครเข้ามาแล้วเมื่อเพื่อนเติมเข้ามาแล้วแล้วก็จะได้รับค่าตอบแทนหรือว่าค่าแนะนำนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ แล้วก็สามารถเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยที่มันเข้ายอดเงินในบัญชีเราเนี่ยก็สามารถเอาไปปั้มไลค์ฟรีได้เลยนะครับหรือว่าใครอยากจะ ได้ส่วนลดเนาะจากเว็บไซต์ก็มาถามว่าตรงนี้ครับสุดท้ายนะสมัครตัวแทนนะครับผมเพื่อรับส่วนลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะตรงนี้ว่าสมัครเรียบร้อยแล้วก็ กรอกแบบฟอร์มครับแล้วก็ทักขายเมนเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนการสมัครเนาะเมื่อสมัครเสร็จแล้วก็จะได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลยเนาะแล้วก็ระดับนี้ก็เป็นสิทธิประโยชน์ต่างๆครับเพื่อเพื่อใช้งานครบอ่าประมาณนี้นะก็สามารถอ่านรายละเอียดได้นะครับผมเนาะ โอเคผมตัวนี้ก็สังเกตว่าผู้ติดตามขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะก็ไม่เกิน สามถึงสอง นาทีระบบจะทำการปั๊มให้เราอัตโนมัติเนาะ ก็ถือว่าทำงานรวดเร็วครับก็ใครอยากใช้งานเว็บไซต์นี้ผมก็จะทิ้งเว็บไซต์นี้ไว้ใต้ description และไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันเนาะ แล้วใครที่อยากมีเว็บไซต์ของตัวเองนะเว็บไซต์นี้ก็สามารถเช่าเว็บไซต์ได้เพิ่มเติมครับสมมติว่าผมอยากจะเช่าเว็บไซต์เนาะก็สามารถกรอก รายละเอียดตรงนี้เพื่อเป็นการเช่าเว็บไซต์ครับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเนาะตัวนี้ก็สามารถอ่านรายละเอียดต่างๆทั้งหมดนะครับเนาะ หรือว่าใครที่มีปัญหาในการใช้งานครับอยากติดต่อแอดมินก็สามารถมาคลิกคำว่าติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้ก็จะมีช่องทางติดต่อแอดมินนะครับตรงนี้ก็มีแอดนำหน้าเนาะ @KMM ครับขีด ที เอ็ม เอ็น นำหน้าด้วยนะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับผมนะก็สามารถติดต่อแอดมินโดยตรงได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ผู้ติดตามเราขึ้นเรื่อยๆนะมันก็จะขึ้นครบเต็มจำนวนที่เราปั๊มไปเนาะตอนนี้ก็ไม่ขาดไม่เกินแน่นอนครับนะ โอเคครับเว็บไซต์นี้ผมก็จะทิ้งเว็บไซต์นี้ไว้ใต้ description ใต้คอมเมนต์จอเราอย่าลืมมาสมัคร กันนะเว็บไซต์ดีๆวันนี้ก็แนะนำกันนะครับนะ
Tanny Room two six fourteen.
แต่วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผม เอ่อ เดี๋ยวสักครู่ครับลืมบอกไปว่าใครที่จะมาดูบริการตรงนี้นะครับเนาะ ก็สามารถมาดูบริการตรงนี้ได้ครับเออลืมบอกลืมบอกออกไปเนาะ ส่วนนี้ใครอยากสนใจอะไรครับหรือว่ายังไม่รู้ว่าจะปั๊มอะไรดีก็สามารถมาดูตรงนี้ก่อนเนาะ ก็จะมีรายละเอียดบอกครับก็สามารถกดดูรายละเอียดบอกได้ที่ตรงนี้เนาะหรือว่าจะ ดู rate ราคาตรงนี้ก็มีบอกทั้งหมดนะครับหรือว่าเป็นปริมาณในการปั๊มก็มีบอกอยู่ทั้งหมดเนาะโอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวใช้งานเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เนาะก็ใช้งานง่ายและก็ปลอดภัยเนาะ แล้วก็ที่สำคัญครับไม่ต้องใช้รหัสผ่านในการปั๊มด้วยนะทุกฟังก์ชันครับทุกบริการเนาะไม่ต้องใช้รหัสผ่านแล้วก็ ปลอดภัยแน่นอนเนาะ
Unseen Room two six fourteen.
โอเคสำหรับนี้ก็ไม่มีแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม